สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดสี่ จุด ลดลงไป สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุด หรือว่าติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเศษๆ โดยในวันนี้ไม่มีกลุ่มใดที่มีแรงซื้อเข้ามาอย่างมีนัยยะสำคัญ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์ การเงิน อาหาร ธนาคาร ปิโตรเคมี การแพทย์ และก็กลุ่ม ไอ ซี ที โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ TKN ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกหก นั้นกำไรเติบโตไปได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ส่วนทางด้านของผู้บริหารนั้นก็ออกมาคงเป้ายอดขายในปีนี้ว่าจะเติบโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีการออกมาย้ำว่าไม่มีแผนที่จะขายหุ้นออกมาอีก ทางด้านของ NYT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกหก นั้นเติบโตได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ TFM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารก็คาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสสองปี หกหก นี้จะสามารถพลิกมามีกำไรสุทธิได้ ซึ่งก็มาจากแนวโน้มราคาวัตถุดิบที่ลดลงมา ทางด้านของ S-Flex ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกหก กำไรเติบโตไปได้ สองร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ TEAMG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกหก นั้นกำไรสุทธิเติบโตไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันหลายหุ้น อย่างเช่นทางด้านของเอราวัณราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าได้รับแรงกดดันมาจากแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสสองปี หกหก ที่คาดว่ากำไรสุทธินั้นจะลดลงไป Q on Q ซึ่งก็เป็นผลมาจากปัจจัยฤดูกาล ทางด้านของ Centel ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าได้รับแรงกดดันมาจากแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสสองปี หกหก ที่คาดว่ากำไรสุทธินั้นอาจจะลดลงไป Q on Q ซึ่งก็เป็นผลมาจากปัจจัยฤดูกาลเช่นกัน ทางด้านของ พี เอส แอล ราคาหุ้นติดลบไป สิบ จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าได้รับผลกระทบจากทางด้านของดัชนี บี ดี ไอ ที่มีการปรับตัวลดลงมาต่อเนื่อง สี่ วันทำการด้วยกัน ทางด้านของอนันต์ราคาหุ้นติดลบไป แปดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกหก นั้นปรากฏว่าขาดทุนเพิ่มขึ้น และก็คาดว่าในปีนี้จะยังคงยังคงขาดทุนอย่างต่อเนื่องจากปีก่อนหน้านี้ ทางด้านของ เอ็ม ซี เอส ราคาหุ้นติดลบไป เก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกหก นั้น ปรากฏว่าพลิกมาเป็นขาดทุนสุทธิ year on year ทางด้านของสวัสดิ์ราคาหุ้นติดลบไป หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าได้รับแรงกดดันมาจากแนวโน้ม เอ็น พี แอล ที่มีโอกาสปรับตัวสูงกันขึ้นมา แล้วก็ทางด้านของ Margin นั้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงไป ทางด้านของ เค อี เอ็กซ์ ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกหก นั้นปรากฏว่าขาดทุนเพิ่มขึ้นมาทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ส่วนทางด้านของอมตะ ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกหก นั้นกำไรลดลงไปทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ